สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 10 กันยายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ยังไม่เป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนนะครับ ยังเป็นการพักตัวเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมีในระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะน้อยกว่าเมื่อวานนิดหนึ่งนะก็คือขึ้นได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับ ก็แปลว่ายังอยู่ในโหมดการพักตัวนะครับ ยังไม่จบโหมดการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นระยะกลางชุดนี้นะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวกับอ่อนแรงนะครับ ยังไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับแบบนี้ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ ยังคงอยู่ในรอบนะฮะยังอยู่ในหมวดของการพักตัวของฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับ แต่รอบสัญญาณที่เกิดเป็นการเคลื่อนที่ของการเคลื่อนที่ระยะใกล้เท่านั้นนะครับ ที่มีโอกาสว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมา 4 แท่งแล้วก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับ แต่เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้ แม่ 5 แท่งนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นนะครับ มีโอกาสจะพักตัวก่อนแล้วถึงจะเลือกทางเนาะนะจะขึ้นหรือจะลงก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนะฮะก็ผลปรากฏว่ากระชากด้วย Action Market เท่านั้นนะครับ ก็ยังคงอยู่ในกรอบเช่นเดิมนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับเหมือนจะอยู่ในโซนของ Over กับ Super นะครับ นั่นก็หมายความว่ามีโอกาสเนาะที่จะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนี้นะครับ จะไม่เยอะมีน้อยนะครับ มีน้อยนะฮะแต่ นะทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะต้องอยู่ในโหมดที่พักตัวสักนิดนึงก่อนแล้วถึงมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นหลุมหลุมเนินเนินเนาะก็แสดงว่านะครับยังอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวเท่านั้นนะครับ ยังไม่แสดงการเคลื่อนที่ในระยะกลางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่ อ่อนแรง นะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับ รอบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่มีโอกาสพักตัวได้อีก1ชุดก่อนนะครับแล้วถึงจะเลือกทางนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับส่วนใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว13แท่งก็ประมาณเกือบเกือบพันจุดนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นมากกว่าลงเนาะนะฮะมีโอกาสจะลงได้อีกนิดนึงนะฮะส่วนเปอร์เซ็นต์การขึ้นค่อนข้างจะมีเยอะกว่านะครับผลปรากฏว่าก็กระชากขึ้นไปแต่เมื่อวานเราวิเคราะห์ว่าวันก่อนนะครับสโตทำซูเปอร์ทิ้งไว้มีโอกาสและคาดการณ์ว่าจะทำ higher high ผลปรากฏว่าทำ higher high ได้จริงๆนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางตอนนี้เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับกำลังจบรอบโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดนี้ก็คือของไม้ที่1ของเรานั่นเองนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรง แรงซื้อแรงขายนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันมาได้นะครับแล้วเรามี สัมมนานะครับกันนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะฮะในวันที่ 26 นะฮะวันเสาร์ที่ 26 กันยายนนี้นะครับใครอยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถ ติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ